สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่อยู่กับซ่อนเจ้าสายลีนะครับ นะครับมา อยากเอาตังงอยนะครับผม งานอยู่ทางนู้นนะครับผม เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะนะ ท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่ซ่อนเจ้าสายลีนะครับผมที่มาติดตามคลิปที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่พญาเต่าเต่างอยกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะนะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาให้กำลังใจซ่องโจ้สายลุยช่วยทำให้ ติดตามคลิปช่วยมากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม แล้วก็อยู่พระเจ้าเต่าเต่างอยกันนะครับคนมาเยอะเลยนะครับผมนี่ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นะฮะ
คุณเพชรคำเทียมนะครับ
โอเคนะครับผมมาพญาเต่าเต่างอยกันนะครับผม
คือพ่อ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่อยู่กับช่องเจอสายลุยนะครับ มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม
สี่สิบบาท ขออนุโมทนาสาธุคุณเพชร วิเชียรด้วยนะครับ ตามนี้ให้ อ้าวมีสมาธินะครับจะพัดใจ เอาปัจจัยใส่น้ำอยู่ใช่ไหม
นี่นะครับผมคนมาเที่ยวเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี นะ
มาบอก
ทางบ้านผมคือกันนะครับผมที่อยู่ซ่อนเจอสายเลยนะครับ
หอพิทักษ์เรียบร้อยนะครับบ้านดงบังบอกเจริญศิลป์สกลนคร
ที่มาติด ตามคลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ที่อยู่ก็จะต้องต้องงอยกันนะครับผม
มีคนที่มี
บรรยากาศนะครับผมนู่นหลังเวทีอยู่ทางนู้นนะครับผม
ลายไม้ก็ได้นะแต่ลายไม้เขาที่ถวายปัจจัย
สีของพ่อแม่สีทางบ้านนะ
มาแม่มาแม่ผู้ใดจะเป็นหนี้ธกสอยู่
กันทุกคนนะครับผมที่อยู่ซ่อน เจอสายเลยนะครับที่มา
เขาให้ชุดจีนนี่นะครับเขาที่จะแจกมาแจกเพื่อจะแจกผู้เดียวนะเห็นคนใส่ชุดแดงมาแล้ว
ตามคลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนี้ก็อยู่พญาเต่าเต่างอยนะครับผม
เอาถูกกระแจกอังเปาได้คือกันได้เพิ่นว่า
นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะ
เองเขาได้ซองเพิ่นจะเอาซองให้เจ้างวดที่สี่ฮอดนี่ตัว
ท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับซ่อนเจ้าสายเลยนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม อย่ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม
ได้ที่แปดล้านตอนนั้นเอาให้ที่เจ้านะ อันนี้มาจากที่ไหนนี่นะชื่อสมบูรณ์บ่เพชรบูรณ์บ่
การพญาเต่าเต่างอยนะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่
เออนะครับ
เอฟซีทางบ้านนะ
จะพาลูกสาวหลากับลูกชายหลาเพิ่นก่อนกำลังเปิดประตูโต๊ะอยู่นะ
ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับซ่อนโจ้สายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์
เฮ็ดให้มันฮอดเพิ่นนั้นจังได้
กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่วยมาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ
นะ บ่แม่นว่ามาไกลแล้วได้โลดเด้อมันบ่แม่นนะครับ
นี่นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม
คือเฮาไปหาเฮ็ดนี่แหละครับผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าเฮ็ดอยู่ทุกภู
นี่นะครับผมพญาเต่าเต่างอยนะครับผม
เจ้าของก็ไปขึ้นอีกมองหัวภูนึงมันสิได้อยู่ติล่ะมันบ่ได้ออกแต่พูดมันออกในตีนภูนี่ตัว
อยู่กับซ่อนโจ้สายเลยนะครับผม
เขาก็ห้องว่าภูคือกันอันนี้ก็มาเอาน้ำพ่อพญาตะงอยที่เจ้าเพิ่นไปเอาในต้นตีนเป็ดผู้นั้นที่ได้ที่ได้ครับ ก็มาเอาในต้นบุญเพิ่นนี่ตัวมันจังสิได้ เออเอาบ่เป็นมันสิได้จังซี่ล่ะ ไปเอาบ่ถึง ตั้งใจห่างเอาแป้งมาตั้งสามกระป๋องพุ่นน่ะเจ้าที่ไปถูอยู่ไสนะ เพิ่นบ่ได้ให้ได้หั่นเพิ่นบ่ได้เปิดโชคให้เจ้า เจ้าอยากได้ก็มาเขียนชื่อเอาซะตัว เออ เบิ่งท่านลูกสาวหล่าเพิ่นกำลังเปิดประตูโซ่
สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านและร้านทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม
มาแต่ที่ใดเนาะทางเมืองกาฬสินธุ์เพิ่นบอกโอ้ยไกลปานนี้ก็ยังมาฮอดเนาะ ลูกสาวหล่าทางเมืองกาฬสินธุ์ลูกสาวหล่าพิสมัยอันนี้
มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม นี่เราก็อยู่พญาเต่าเต่างอยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทางบ้านและร้าน
ผู้ตะวังบอก เออเอาบาดนี้เอาดึงสายกฐินมาพันเชือกปลายไม้
ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะ
เพื่อมาหับอั่งเปานะพ่อปู่พญาตะวันงวดที่สี่ฮอด
ที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมตอนนี้ก็อยู่พญาเต่าเต่างอยนะ
เดี๋ยวอีกเด้อได้สองท่านอยู่ หาเดียว มันเป็นเวลาเดียวที่เพิ่นจะเอาให้
นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม
ถึงแม้ที่มาคนละจังหวัดหนึ่งเบิ่งนี้
ผมมี
เจริญศิลป์
เอฟ ซีทางบ้านในลาทุกท่านทุกคนนะครับที่มันอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับ
ชัยภูมิ กาฬสินธุ์น่ะเดี๋ยวมารับโซ่พร้อมเดียวนะ
ติดตามคลิปนี้กันเลยครับสวยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
เพิ่นบ่ได้ให้มาเอาเมื่อวานนี้เพิ่นให้มาเอามื้อสุดจีนสุเจ้าหั่นนะ
นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม เอฟ ซีทางบ้านในลาทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับผม
เออ จักมือเห็นเนาะ มีผู้ใดยังเป็นหนี้ธกสอีกอยู่บ่แล้วเข้ามาซะแม่
ติดตาม ไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมบรรยากาศ
เออเพิ่นสิได้
อยู่พญาเต่าเต่างอกันนะครับผมขอขอแม่ทางบ้านในลา
สร้อย เอาใส่ไม้สวรรค์สิคุณพ่อเอาใส่ไม้สวรรค์เอารายชื่อมาให้อาจารย์
ช่องโจ้สายเลยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้ที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม
เออเอา อันนี้เดี๋ยวจากใส
ก็ขอแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านในลาทุกท่านทุกคนนะครับผม
ดอกไฟเฮานี่บอก เออเอาดอกไฟ